คุณสมบัติที่ว่าเราก็จะเข้าสู่ระบบ ดี พี เอ นะคะ จะเป็นระบบที่กกสจัดตั้งขึ้นมา โดยหนึ่งโรงเรียนจะมีหนึ่ง user ซึ่งผู้อำนวยการจะเป็นผู้ดูแลระบบนี้นะคะ ใช้ทำอะไรก็คือเมื่อเราครบคุณสมบัติ เราก็จะส่ง ส่งอะไรบ้างหนึ่ง ส่งคะแนน พี เอ ที่เราประเมินในแต่ละรอบนะคะ รอบที่หนึ่งเราก็กรอกเฉพาะคะแนนนะคะ อะอย่างที่ตอนที่ประชุมก็จะมีคุณครูถามว่า คนที่ทำวชสองของวยี่สิบเอ็ดนะคะ แต่ละคนก็จะเล่มประมาณร้อยหน้าขึ้นไปอย่างนี้นะคะ เราไม่ต้องใส่ข้างผนวกเข้าไป ไม่ต้องใส่รูปเล่มเข้าไป เรากรอกเฉพาะคะแนนที่ได้นะคะ เรากรอกเฉพาะคะแนนที่ได้ อันที่สองที่จะส่งเข้าไปในระบบก็คือแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ เราใช้แค่หนึ่งแผนนะคะ หนึ่งแผน ซึ่งหนึ่งแผนที่ว่าเราจะต้องสอนให้ครบทั้งหมด แปด ตัวชี้วัดนะคะ แปด ตัวชี้วัดที่ทางกกสกำหนดขึ้นมานะคะ มีอะไรบ้าง ก็คือหนึ่ง นักเรียนเข้าถึงสิ่งที่เรียนและเข้าใจบทเรียน สอง นักเรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้หรือประสบการณ์เดิมกับประสบการณ์ใหม่นะคะ สาม นักเรียนได้สร้างความรู้เองหรือได้สร้างประสบการณ์ใหม่จากการเรียนรู้ สี่ นักเรียนได้รับการกระตุ้นและเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ ห้า นักเรียนได้รับการพัฒนาความเชี่ยวชาญจากการเรียนรู้ หก นักเรียนได้รับข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อปรับปรุงการเรียนรู้ เจ็ด นักเรียนได้รับการพัฒนาเรียนรู้ในบรรยากาศชั้นเรียนที่เหมาะสม และ แปด นักเรียนสามารถกำกับการเรียนรู้และมีการเรียนรู้แบบนำตนเองนะคะ ซึ่งย้ำว่าสำหรับคนที่จะขอเลื่อนวิทยาฐานะนะคะ แผนที่เขียนจัดการเรียนรู้เนี่ยจะต้องมีทั้ง แปด ตัวชี้วัดนี้นะคะ ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าตกนะคะ ทีนี้อันที่สามที่จะส่งเข้าไปในระบบนะคะ ก็คือวิดีโอนะคะ วิดีโอบันทึกการสอนก็คือ มีความยาวไม่เกิน หกสิบ นาทีนะคะ ก็คือต้องไม่เกิน หกสิบ นาทีเลยนะคะ ที่สำคัญไม่มีการตัดต่อนะคะ ถ่ายแบบสอนสดเรียวๆเลยค่ะ และวิดีโอที่สอนต้องสอดคล้องกับแผนที่ว่ามาเมื่อกี้นะคะ และสุดท้ายเป็นบันทึกวิดีโอ สิบ นาที พูดถึงเรื่องราวว่าเรามีปัญหาอะไร ทำไมเราจึงจึงอยากที่จะเขียนแผนจัดการเรียนรู้ที่ว่านะคะ ก็คือเป็นแรงบันดาลใจในการที่เราจะเขียนแผนการเรียนรู้ที่ว่านั้นนะคะ ใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาที วิดีโอนี้สามารถตัดต่อได้นะคะ ส่วนวิดีโอนี้สามารถตัดต่อได้ อ่ะ ทีนี้ต่อไป เขาก็จะมีคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งเรียกว่ากรรมการ บี พี เอ นะคะ ซึ่งกรรมการนี้เกิดจากอะไรมาจากไหนนะคะ ก็คือมาจากคุณครูทั่วประเทศสมัครเข้าไปนะคะ ซึ่งมีคณะครูโรงเรียนเราสมัครเข้าร่วมด้วยนะคะ เดี๋ยวก็รออีเมลจากกคศนะคะ ท่านก็จะส่งอีเมลกลับตอบรับว่าเราได้เป็นคณะกรรมการนะคะ ต่อมานะคะที่ที่เป็นประเด็นที่คุณครูทั่วประเทศถามเข้าไปตอนที่ประชุมนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของประเด็นท้าทาย มีคุณครูถามว่าประเด็นท้าทายกับคลิปที่สอน เป็นสิ่งเดียวกันได้ไหมนะคะคำตอบก็คือได้หรือคนละอย่างก็ได้นะคะ ก็คือเพราะว่ามันเป็นการประเมินคนละแบบ ประเด็นท้าทายก็คือเป็นการประเมินที่อยู่ในโรงเรียนของเรา โดยใช้กรรมการที่ชื่อว่ากรรมการ พี เอ สามคนที่ท่านผู้อำนวยการเป็นคนแต่งตั้งนะคะ ส่วนคลิปการสอนจะเป็นกรรมการที่ทางกคศ เป็นคนคัดเลือกแบบออนไลน์นะคะ การประเมินก็จะเป็นรูปแบบออนไลน์ค่ะ และถามว่าประเด็นท้าทายเราสามารถเขียนประเด็นเดียวกันได้ไหม ตลอดระยะเวลาที่เราจะเป็นครูเนี่ยเราเขียนประเด็นเดียวกันได้ไหม ท่านก็บอกว่าสามารถเขียนได้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ พอเขียนไปปีแรกปีที่สองปีที่สาม ถ้าปีที่สามเรารู้สึกว่าประเด็นนี้มันไม่ท้าทายแล้ว หรือเราทำมันสำเร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ การประเมินระบบ พี เอ จะเป็นการลดละเลิกที่จะเป็นการประเมินแบบเดิมไหม ที่จะยกเลิกที่แบบว่า เป็นการจับท่า มีการประเมินที่แบบว่าอลังการอย่างนี้ไหมนะคะ ท่านก็ให้คำแนะนำว่าการประเมิน พี เอ เป็นการประเมินที่เกิดจากหน้างานจริง สภาพจริง ซึ่งส่วนใหญ่การประเมิน พี เอ สามด้านที่ว่าก็คือ สิ่งที่คุณครูทุกคนทำอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตร โครงสร้าง แผนวัดผล แผนการจัดการเรียนรู้นะคะ หรืออาจจะเป็นส่วนของคุณครูที่ปรึกษา เราก็ดูแลนักเรียนเข้าแถว ทำกิจกรรมเยี่ยมบ้านแบบนี้อยู่แล้ว ดังนั้น ทางทีมงานบุคคลนะคะ ก็จะนำเรียนเสนอท่านผอ.อีกทีว่าในโรงเรียนของเรานะคะ จะมีรูปแบบการประเมิน ในสิ้นกันยาหกหกนี้แบบไหนนะคะ ก็จะนำเรียนท่านคุณครูทุกท่านอีกรอบหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณยิ่งครับ ก็เป็นความก้าวหน้าของเรานะครับ